ที่วัดพลชัยนะครับจะมีพิพิธภัณฑ์ผีตาโขนนะครับซึ่งนักท่องเที่ยวสามารถเข้ามาชมกันได้ทุกวันนะครับ ไม่ว่าจะมีงานเทศกาลหรือไม่มีก็ตามนะครับงานเทศกาลอาจจะมี ปีละครั้งนะครับแต่พิพิธภัณฑ์ผีตาโขนนี่เปิดให้ชมทุกวันเลย นะครับ ก็ผมเห็นว่ามันจะเป็น2ส่วนนะครับพิพิธภัณฑ์ส่วนหนึ่งก็จะอยู่ที่อาคารนี้ที่เราเห็นนี่เดี๋ยวจะเข้าไปดูที่ส่วนนี้ก่อนแล้วก็ มีพิพิธภัณฑ์ผีตาโขนที่อยู่อีกอาคารหนึ่งด้วยนะครับ ไม่รู้ว่า แบ่งแยกกันยังไงเดี๋ยวเราไปดูเนื้อหาด้านในของอาคารนี้ก่อนว่าเขาเก็บรวบรวมอะไรไว้บ้างนะครับ ก็นี่ก็จะเป็นข้างหน้าพิพิธภัณฑ์นะครับก็จะเห็นว่ามีทั้งประวัติผีตาโขนมีรูปจำลอง หน้ากากการแต่งตัวของผีตาโขนอยู่ด้วยนะครับ ว่าผีตาโขนเป็นมายังไง นะฮะ ก็ไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับเข้าชมได้ฟรีเลย นี่เป็นทางเข้านะครับต้องถอดรองเท้าก่อนครับ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปชมด้านในกันนะครับว่า พิพิธภัณฑ์เป็นยังไงข้างในนี่เป็น บรรยากาศไม่ใช่ห้องแอร์นะครับเป็นแบบอาคารเปิดโล่งเปิดหน้าต่าง ให้ลมพัดเข้าได้ ก็นี่ก็จะเป็นหุ่นจำลองนะครับผีตาโขนการแต่งตัวให้เห็นการแต่งตัวแล้วก็การใช้อุปกรณ์ต่างๆที่จะมาเป็นผีตาโขนได้ต้องทำยังไงบ้าง แล้วก็ฝั่งซ้ายเรารู้สึกจะเป็นการเก็บรวบรวมแล้วก็ขั้นตอนวิธีการทำ หน้ากากผีตาโขนนะครับเขามีขั้นตอนการทำให้ด้วยนะครับแล้วก็อุปกรณ์ว่า ต้องใช้อะไรบ้างนะครับ ทำจากอะไรผีตาโขน กาบมะพร้าวครับ นั่นแล้วก็มีอุปกรณ์นี่ครับ ที่นึ่งข้าวนะฮะ เอามาประกอบกันก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้ครับผีตาโขน แล้วก็ทาสี หลังจากนั้นจะเป็นยังไงเอ่ย ก็บอร์ดนี้ก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ การละเล่นผีตาโขนนะครับผม ก็ นี่ครับก็เป็นโซนด้านในนะฮะรู้สึกเขาจะให้เราดู พัฒนาการของหน้ากากด้วยนะฮะว่าสมัยก่อนในอดีตเนี่ยหน้ากากเป็นอะไรที่ง่ายๆแบบนี้นะครับทาสีขาวแล้วก็ลายนิดเดียวเท่านั้นเอง นะครับลักษณะส่วนใหญ่จะเป็นแบบนี้นะฮะสมัยก่อน แล้วก็จะเริ่มมีวิวัฒนาการขึ้นมานะครับจนปัจจุบันก็จะเป็นลายลักษณะนี้ คือเริ่มมีสีสันเพิ่มขึ้นเยอะขึ้นมีลายมากขึ้น นะครับดูเตะตามากขึ้นว่างั้นเลย ให้ดูลายกันชัดๆครับ ก็ลายพวกนี้แหละฮะที่ดูเป็นเอกลักษณ์มากทีเดียวทำให้ผีตาโขนมีชื่อเสียงโด่งดัง มากในหมู่ทั้งนักท่องเที่ยวชาวไทยและก็ชาวต่างชาตินะครับ นี่ก็เป็นหน้ากากแบบโบราณนะครับด้านขวามือ เรามาดูพัฒนาการของหน้ากากนะครับจาก ตอนแรกเป็นหน้าขาวๆใช่ไหมครับเริ่มมีวัสดุ เปลี่ยนวัสดุเพิ่มขึ้นดีขึ้นทาสีมากขึ้นนะครับ ก็เริ่มมีลวดลายมีลายไทยอะไรเพิ่มเข้ามานะครับ นี่ก็เป็นยุค2ของหน้ากากผีตาโขนแล้วนะฮะ ก็มีพัฒนาการครับ ก็ นี่ก็เป็นรูปแบบของหน้ากากนะครับว่าประเพณีผีตาโขนทำไงนี่เป็นหน้ากากที่รุ่น น่าจะเป็นเวอร์ชั่นล่าสุดแล้ว ในยุคปัจจุบันมีการพัฒนาขึ้นเป็นลักษณะนี้แล้ว สีสันนี้จะเริ่มสดใสเต็มหน้ากากเลย และการเขียนลายก็จะเริ่ม advance มากขึ้นด้วยนะครับ ก็ทำไม่ง่ายฮะยิ่งทำยากขึ้นเรื่อยๆแต่ก็สวยมากขึ้นเรื่อยๆด้วยนะ จะเห็นว่าจมูกก็ยิ่งมีการออกแบบเป็นลวดลาย มากขึ้นปากนี่ก็จะเริ่มมีฟันเริ่มมีอะไรที่มัน เยอะขึ้นใหญ่ขึ้นอันนี้เป็นหน้ากากไม้ทั้งชิ้นเลยนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งพัฒนาการในการทำหน้ากากผีตาโขนนะฮะ นี่เราก็เดินวนรอบ ตัวอาคารแล้วนะครับกลับมาที่หุ่น จำลองผีตาโขนนะฮะมีอยู่ด้วยกัน5ตัว หน้ากากและก็การแต่งตัวจะไม่เหมือนกันนะครับแต่ว่าเขาจะให้เราดูว่า มันจะต้องมีส่วนประกอบอะไรบ้างตั้งแต่หน้ากากเสื้อผ้า นะครับ อาวุธของเขาเป็นยังไงการใส่รองเท้านะครับเป็นยังไงนะครับ การแต่งตัวในเสื้อผ้าก็เน้นสีสดใสนะครับห้อยกระดิ่งที่ก้นด้วยนะครับ ประมาณนั้นนะครับ ก็ให้ดูตั้งแต่พื้นล่างจะลดขึ้นไปเลยนะครับตั้งแต่ กางเกงเสื้อหน้ากากเลยครับ ตัวนี้มีอาวุธด้วยนะครับเป็นขวานหรือเปล่าประมาณนั้นนะครับ